มาแกะ ozai กันค่ะสิบกล่องนะคะดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง แกน้องมันน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ตัวที่หนึ่งเป็น
จะนับกองนี้กับ
น้องผึ้ง ตัวที่สอง พี่จุ๋มกดให้หนูอยู่ใช่ไหม ตัวที่สองเป็น อย่าซ้ำได้ไหม เป็นไรอุ้ยหมีดำ
นับก่อนว่าร้อยสิบใช่ไหม
ตัวที่สามเป็น
จะให้เรียกรถหรือว่า
แทนแทนแทน
รถวันนี้หรือว่า
เป็นผึ้ง
วันนี้ไหม
ซ้ำ
ตัวที่ สี่เป็น หมีน้ำตาล ไม่ซ้ำ
ยังไม่ซ้ำ
และตัวที่ห้าเป็น พี่นนท์ตัวไหนตัวตึง
ตัวตึงเหรอ
อุ้ย
ตัวตึงน่าจะเป็นผึ้งตัวผึ้งตัวผึ้ง
ผึ้งได้แล้วสองตัว
ผึ้งสองตัวแล้วเหรอ
พี่พีระวังคัตเตอร์
ผึ้งสีเหลืองนะ
ขาดอะไรอ่ะ
นู่นพึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อ
อ่านคลิปอยู่นะทุกคน สีดำซ้ำ
สีดำซ้ำ
อะดำซ้ำสอง ขาดสีอะไรขาดกระต่ายชมพู
เออกระต่ายชมพูน่ารัก
ดำตัวดำอีกแล้ว
ขอเปิดกล่องนี้ขอเปิดกล่องนี้
ทำไม เอ๊ยยังไงนะผึ้งดำเนี่ย
พี่ข้างในมีเต็มเลยไปขอซื้อพี่เขาเร็ว
ไม่เดี๋ยวเขาซื้อต่อบุ๋มในราคานี้แหละ
แปดพันอุ้ยสีชมพู
เออได้
พี่เปิดช้าผมถ่ายคลิปอยู่อ่ะ หนูขาดอะไรอ่ะหนูขาดสองตัวตัวลายกับตัวดอกหัวกระต่าย
ไอ้ตัว
ตัวกระต่ายก็น่ารักนะ
พึ่ง สาม
ทำไมผึ้งมัน
มีดำซ้ำอีกแล้ว
เออ อ่ะ
อันนี้เป็นอันที่เขาเลือกมา
แต่ว่าอันนี้ของพีท
เพื่อที่จะทำให้หนูครบเซต
พี่อย่าเปิดช้ามันไม่ได้มีเวลาให้พีเยอะ
หนึ่งสองสาม ใช่ปะหนูอยากได้ใช่ไหม
เอาอีกอีกอีกขาดตัวหนึ่งขาดตัวนี้
เอ๊ะ ฝีมือไหม
เร็วขาดอีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งโชว์ secret เป็นตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่าซีเจ็ด
เดี๋ยวก็เห็นในกล่องนี้แหละ
secret คิด secret เหมือนใส่หมวกเหมือนกันนะ
หนึ่ง
คล้ายๆบูสวน
พึ่ง
พึ่ง
เบอร์
เขาเอาพึ่งไว้เหรอ อยากเห็นทุกคนอยากเห็นตัวข้างในไหม
หรือ เอ้ย
อุ้ยน่ารัก
ได้อยู่นะน่ารักอยู่นะ
โอเค
นี่นะคะแล้วก็ซื้อสีชมพู อุ้ยตัวนี้โคตรน่ารักเล
ที่เขาจับได้ปะ
ยน่ารักมากอ่ะแล้วก็เมื่อกี้เห็นผึ้งกันแล้วอ่ะตัวสีดำ
ใช่
ตัวสีดำ อุ้ย นี่ก็น่ารักสีดำอุ้ยสีดำน่ารักว่ะ สีดำแล้วก็
ยืนได้ไหม
อันนี้ผึ้ง
ยืนได้
แล้วก็ขาดอันไหนนะ อ่ามีสีชมพู มีสีชมพูอุ้ยน่ารักมาก มีสีชมพู แล้วก็ยังไม่ได้เห็นตัวเดียวคือมีสีน้ำตาลถูกไหมแล้วก็ตัวลายที่ยังไม่ได้
เขาเหมือนบูนะ
มีสีน้ำตาล ต่อไปมีสีน้ำตาล อันนั้นวิน่ารัก
อุ้ยน้องยืนได้ไม่ได้นะ
น่ารักทุกตัวเลย
น่ารัก
อีกตัวหนึ่งอุ้ยจะบังกล้องหนู
เอาเหรอ
หนูไปเอามาใหม่ อันนี้เป็นกล่องเที่ยวแหละสิบสาม
สิบสาม
ทันทันทัน
เปิดใหม่ไหมครับได้ไหม
อุ้ยเอาเหรอ
เอ้ย
สองหมื่นกว่านะ
อุ้ย จริง
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยสองหมื่นอ่ะ
เลือกเองหรือใช้เคล็ดลับอะไร
เลือกเอง
ไปหยิบมาแล้วมันหนัก
อุ้ย ละ
ปวดหัวเลย
พี่ปวดหัวแล้ว
ปวดดู secret กันค่ะคุณนาน่ารักมากเลยวิด้วย
สบายใจแล้ว
ทำไงอะ
น่ารักมาก
ไม่ใช่ครับ น่ารักน่ารัก
ตอนก่อนตอนที่
เป็นเป็ดด้วยหมวกเป็นเป็ดด้วยคุณบุ๋ม
ห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่า
คุณนา
แต่ตอนนั้นวันนี้ก็ยังสองหมื่นกว่า
ทุกอย่างมันยังไม่จบ มาอีกสองกล่อง ถ้าได้น้องเท่านั้นจะได้หยุด
ชอบ
มีบูม่วงบูม่วงครับแล้วก็
มีเป็ดด้วยลูกรักคุณบุ๋ม
พอพอร้อยปีใช่ไหม
ยัง สีชมพู
สีชมพูแบบไหนแบบ
คือจน
ก็
นี้เหรอ
สรุปคือเราเหมาเขา
แล้วก็แก้วบู
พี่พีชอบกระต่าย
คุณพี่ก็จะได้กระต่ายเนี่ย อุ้ยได้แล้ว
จบ สระอบ
แล้วก็ บูม่วง
ม่วงชมพูนี่แหละ
แก้วแก้วบู
น่ารัก
แล้วก็บูฮิเดน
ฉันครบแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นกระเป๋าที่ห้อยแบบว่า
แล้วก็
ozai ทั้งแก๊ง อ่ะเดี๋ยวนะ
ช่วยตัด
อันนี้มันมีเท่าไหร่แล้วนะห้าใช่ไหมครับ
ห้าครับ
สีน้ำสีลายๆน่ารักมากเลยอะ
จะเปิดกล่องนี้กล่องเดียว
ได้กล่องหนึ่งเหรอ
อีกกล่องนึงเดี๋ยวค่อยคิด
ห้าแล้วอันนี้หก
ไม่เป็นไรครับฮะ
พี่เขียด
กระต่าย
อ๋อไม่อันนี้เรียก
มันหนักบอกแล้วตัวสีเหลืองนี
อยู่ได้
่
เดี๋ยวแป๊บนะ
น่ารักมาก
อ่ะ
พอแล้ว
โอเค
เลขอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
บูฟลาเวอร์
โอเค
แล้วก็
วิเลขใกล้ๆกันนะ
เนโกะ
เจโกโอเคครับ
วิตัว secret เลขเลขต้นมาก
มอลลี่มอลลี่มอลลี่มอไซค์
เลขต้นสุด แก
ป๊อปมาคาครีม
ลูกลูกแก๊งใหม่ฉันฉันจะหิ้วพรุ่งนี้
อ่าแล้วป๊อปมาแฮม
พี่จุ๋มไปเอาไอ้เป็ดทิ้งซะหนูจะหิ้ว ozai ทั้งหมด
เป็ดไหน
อีเป็ดนั่นน่ะ
แล้วก็
ในกระเป๋า
หรือว่าเขาเปิดสี่กล่องเลยนะ
เอ่อ
นี่กล่องสุดท้ายเปิดนะครับ
ดีมูยีราฟ ดีมูยีราฟ
อันนี้รับกับ
อายุอายะสุดๆตอนเนี้ย
อ่าใบตอง แล้วก็ปีกกองกอย
ใส่กล่องไว้ก่อนไหมคะ
แล้วก็
หนึ่งจอง
นี่ใบตองเหรอ
จ้ำ
ครับผม
ใบตอง แล้วก็นั่นคือ
สเกลดักเมด
ฮะ
ดักเมด
คะพี่พีท
พอ bye bye ครับ
ก็
เอาอันนี้มาทำไมเนี่ย
น่ารักมาก
ราคาหกพันฮะ
เจอกันคอใหม่แก้มบุ๋ม
ของมึงไง เอามึงเอาไหน
เอาไว้ขายนู่น